เกมบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกแมนเชสเตอร์ซิตี้เสมออาร์เซนอลหนึ่งต่อหนึ่งจบลงแบบสุดมัน แต่หลังเกมกลายเป็นประเด็นร้อนทันที เมื่อแบร์นาร์โด ซิลวา มิดฟิลด์คนสำคัญของเรือใบสีฟ้า ออกมาจวกตารางแข่งขันของพรีเมียร์ลีกว่าทำให้ทีมเขาตกอยู่ในสถานการณ์เสียเปรียบแบบเห็นได้ชัด โดยเฉพาะเรื่องเวลาพักฟื้นที่ต่างกันถึง ห้าสิบ ชั่วโมงเต็มๆ แบร์นาร์โด ซิลวาให้สัมภาษณ์แบบไม่มีกักว่าเกมระดับสำคัญอย่างนี้ไม่ควรเกิดขึ้นภายใต้เงื่อนไขที่ไม่แฟร์เลย เพราะทีมของเขาเพิ่งลงสนามในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเจอกับนาโปลีในคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ในขณะที่อาร์เซนอลลงเล่นกับแอตเลติกบิลบาโอตั้งแต่วันอังคาร พูดง่ายๆก็คืออาร์เซนอลได้พักฟื้นร่างกายถึง ห้า วันเต็ม แต่แมนซิตี้มีเวลาเพียง สอง วันครึ่งเท่านั้น ก่อนลงทำศึกใหญ่ที่เอมิเรตส์สเตเดียม แบร์นาร์โดถึงกับยอมรับว่าเขารู้สึกไม่พร้อมในเกมนี้ และย้ำว่าคนที่ไม่เคยลงเล่นในระดับสูงสุด คงไม่มีทางเข้าใจว่าความแตกต่างตรงนี้ส่งผลมากแค่ไหน ผมพูดเรื่องนี้ไม่ใช่เพราะเราชนะหรือแพ้ แต่เพราะความจริงคือมันไม่ยุติธรรม เกมสำคัญที่สุดเกมหนึ่งของฤดูกาล เราไม่ควรต้องลงเล่นด้วยความเสียเปรียบแบบนี้ พวกเขามีเวลา ห้า วัน ส่วนเรามีแค่ สอง วันครึ่ง มันเป็นเรื่องที่ไม่สมควรเกิดขึ้นเลย นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่นักเตะและผู้จัดการทีมออกมาพูดถึงปัญหาตารางแข่งขันในอังกฤษ เพราะพรีเมียร์ลีกมักมีโปรแกรมถี่ทั้งบอลลีก บอลยุโรป และบอลถ้วยในประเทศ ทำให้หลายทีม โดยเฉพาะสโมสรใหญ่ที่ต้องเล่นหลายรายการ มักเจอกับปัญหาความล้า และอาการบาดเจ็บสะสม แบร์นาร์โดยังบอกด้วยว่า ถึงตอนนี้ยังไม่เคยเห็นการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงจากผู้จัดการแข่งขัน ทั้งที่ทุกทีมอยากเห็นความยุติธรรมเพื่อแฟนบอล และเพื่อรักษาคุณภาพของฟุตบอลระดับสูง คำถามก็คือ เสียงเรียกร้องของแบร์นาร์โด ซิลวา และบรรดานักเตะระดับท็อปแบบนี้ จะทำให้พรีเมียร์ลีกหันมาทบทวนตารางแข่งขันจริง ๆ หรือไม่ หรือเราจะได้เห็นทีมใหญ่ ๆ ต้องลงเล่นภายใต้ความกดดันแบบนี้ต่อไป แล้วคุณล่ะ คิดว่าเรื่องนี้แฟร์กับแมนซิตี้หรือไม่ แฟนๆแมนซิตี้มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ